จะมาพูดถึงเรื่องการไม่มีอารมณ์ร่วมกิจกรรม พูดถึงปัญหานี้แล้วจะเข้าใจว่าปัญหานี้จะเกิดได้แค่กับผู้ชาย จริงๆแล้วผู้หญิงเราก็สามารถมีปัญหานี้ได้เหมือนกัน ปัจจัยคือหลายอย่างมากๆเลยนะ เรื่องอายุนะคะ อายุมากขึ้นเข้าสู่โหมดวัยทองทำให้เราไม่มีอารมณ์นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกิจวัตรประจำวันนอนดึกมากเกินไป กินไม่เป็นเวลาทำงานมากจนเกินไปเนาะระบบในร่างกายมันทำงานผิดปกตินะคะ ทุกคนจึงทำให้ฮอร์โมนทางเพศหรือว่าอารมณ์ทางเพศเนี่ยลดน้อยลงนะคะ มีปัญหาเรื่องนี้มากๆขึ้นนะคะ ชีวิตคู่ก็อาจจะมีการสั่นคลอน ผู้ชายอาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยสาวๆหลายๆคนอาจจะมานั่งน้อยใจหยุดเลยนะคะ เรื่องทำการบ้านสำคัญมากเบียร์แนะนำเลยถ้าใครไม่มีอารมณ์ทางเพศให้ลองนี้เลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของซูดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะ และที่สำคัญคือตัวนี้เขาสามารถทานได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะเขาไม่มีผลเสียต่อร่างกาย สามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าอนาคตข้างหน้าฉันจะป่วยง่ายหรือฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเขาเป็นสมุนไพรแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทานไปก็ยิ่งจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้น ก็คือเขาจะทำให้ระบบไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นนะคะ จากที่ไม่เคยรู้จักคำว่าจุดสุดยอดคืออะไรคำว่าเฮ้ยมีอารมณ์ร่วมมีความสุขกับมันสนุกกับมันคืออะไร หลังจากที่ทานไปแล้วนะคะ รับรองเลยว่าจะรู้จักทุกคำที่เบียร์ได้พูดไว้ทั้งหมดนะคะ จะสนุกแล้วก็มีอารมณ์มากขึ้นไม่ต้องเร้าโรมมากใครนะคะที่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะ เบียร์แนะนำให้เอาตัวเนี้ยไปลองทานได้เลยทานง่ายมากๆหนึ่งแคปซูลก่อนทำกิจกรรม สามสิบ นาทีนะคะ สามารถทานเป็นแคปซูลและตามด้วยน้ำเปล่าได้เลยหรือว่าจะผสมเครื่องดื่มก็ได้นะคะหนึ่งกล่องแบบนี้มีทั้งหมด สี่ แคปซูลนะคะ ราคาแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ จ่ายแค่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่าเดิมคือโอเคมากๆเลยนะคะ เรื่องการบ้านก็สำคัญมากๆนะคะ ลองทานนี่เลยนะคะ รับรองว่า happy แน่นอนทุกคน